พี่น้องมารับอากาศนะครับ มาเบิงน้ำนี่คืออ่างเก็บน้ำอยู่บ้านครับผม เอาให้พี่น้องได้เบิงอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆเนาะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ล่ะคืออ่างที่ส่งน้ำให้พี่น้องอยู่บ้านได้เฮ็ดเกษตรยามอ่าหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวเนาะครับเฮ็ดนาปงนาปางหรือว่าปลูกอิหยังก็ได้เนาะครับ นี่คืออ่าง อยู่บ้านผมครับผม แล้วก็จะมีจุดจุดน้ำล้นนะครับ สมมุติว่าถ้าฝนมามากเนาะครับ ฝนมามากก็สิล้นลงนี่เนาะครับล้นลงไป ตามห้วยตามหยังเนาะครับส่งไปตามห้วย ส่วนประตูเปิดปิดน้ำ เปิดปิดน้ำที่เปิดปิดก็สิมีต่างหากเนาะครับ เปิดออกบ่ให้น้ำมันหลายเนาะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้พี่น้องเบิ่งอีกต่างหากเนาะครับ <coughs> แต่ว่าว่าสิเอาไอ้น้ำมาให้พี่น้องเบิ่งดีๆก็บ่ได้เอามาซ้ำเพราะว่าน้ำบ่ทันได้ล้นรอฝนตกเห็นบ่ครับเนี่ยก็สิไหลลงงามๆเนาะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง กุ้งกุ้งโอ้ยพี่น้องกุ้งตายเนาะครับ กุ้งตาย กุ้งตายคงคงบ่ไปในน้ำเนาะครับถ้ามีน้ำหลายก็สิลงไปพุ่นละครับ ปลาก็หลายเด้อครับพุ่นไปทั้งพุ่นครับเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับผม